สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า My Supermarket นะครับผมเราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้คือเมื่อกี้เขาให้ผมมาวางแอปเปิลนะฮะแอปเปิลหรือว่าอะไรวะแอปเปิลนั่นแหละ แต่ป้ายราคาเพื่อปรับราคานะ เนี่ย อะไรอะ มาเปิดร้านและดูลูกค้าหลั่งไหลเข้ามากันเถอะ แต่เพื่อเปิดร้านและให้ลูกค้าเข้ามาโอเคเปิดนะครับ open แล้วครับผม อันนี้คืออะไรแต่เพื่อชำระเงินให้ลูกค้า let's go ผมบอกแล้วว่าผมไม่เคยขายของมาก่อนนะเนี่ย มา $2นะครับ โอ้วันนี้ลุงจะมาซื้อแอปเปิลนะว่าแต่ราคาเท่าไหร่เอา2 ดอลครับผม อันนี้เขาให้ทำอะไรเนี่ยอ๋อแกะไม่ใช่แต่อันนี้2 ดอล4 ดอล6 ดอล8 ดอลว่าแต่ทำไมสองคนนั้นหน้าตาเหมือนกันวะ วิ ให้เงินมาเยอะนะเนี่ยต้องทอนเท่าไหร่วะที่ผ่านแล้วต้องทอน นี่อะไร ไม่ใช่ ไปครับไม่ใช่อีก เอ้ยอ๋อต้องทอน41อ๋อโอเค ปึ๊บ เอ้ย ยังเอาเสกเหรอลุงเอ้ยแย่ละ ยังไม่5 10 15 20 25 30 35 40แล้วก็41 บาท แล้วก็1 2 3 4แล้วก็5 1 2 3นี่ครับลุง บริการช้านิดหน่อยนะครับ1 2 3 4โอ้8 ดอลนะครับ อันนี้ก็ราคาโอ้ยทอน 41.48 สตางค์นะครับโอเค10 20 30 40แล้วก็อีก1 บาทแล้วก็1 2 3 4แล้วก็5 1 2 3ทอน เราทำงานมีความสุขมากกันเนี่ยโหวันแรกเนี่ย เราเกือบจะแตะร้อยนะ8 ดอลครับนี่ ต้องทอน1 บาทอ่ะ ทอน1 ดอลกับอีก48 สตางค์นะครับไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปั๊บ เนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับคุณลูกค้า อะไรออกจาก เคาน์เตอร์ชำระเงินโอเค ทำอะไรต่ออ่ะ อะไรเขาบอกว่าอะไร แต่เพื่อแท็บเล็ตของคุณใช้แท็บเล็ตของคุณ ซื้อดีครับซื้อ ยังไม่ถึง100เลยแล้วเราทำไมเร่งความเร็ว โอ้ยได้ของแล้วมาพัสดุมาถึงเร็วมากเลย แปะมาเลยครับอุ้ยของใหม่ครับของใหม่เดินชนประตูด้วย วางตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน นี่ วางไม่ได้ไม่สามารถเดี๋ยวตรงนี้ได้ป่าวะ ทำไมอ่ะ สต็อกสินค้าเหล่านี้กินด้วยต้องกินด้วยเหรอ วางก่อนได้ไหมอะ วาง เปิด สถานที่วางไว้ตรง อ๋อ แป๊บ แป๊บ มานี่ มานี่ก่อน อ๋อ วางตัวนี้ใช่ไหม กูว่าทำไมวางไม่ได้ อ๋อ เป็นซีเรียล เราขายในราคาประมาณสัก นี่แหละ มาเริ่มคุณลูกค้า สินค้าใหม่ครับ กับซีเรียลของเรา อะไรอะเท่าไหร่วะเนี่ย แตะไม่ได้ แตะไม่ได้ แตะไม่ได้อีกแล้ว สวัสดีครับคุณลูกค้า จะซื้อซีเรียลนะครับ Fruity Biden เนี่ย ราคา1 ดอลครับผม อุ้ยสแกนบัตรไปด้วย ต้อง 1.23 โอเค อ่าฮะ อันนี้ก็2 ดอลนะครับ อุ้ยจ่ายสดนะครับ ทอน ขอบคุณสำหรับยอดบริจาคครับผม โอเค ออกจากเคาน์เตอร์ สินค้าซื้ออะไรดี อันนี้เช็คบิลซื้อเลย ใบอนุญาตแล้วก็ ซื้อของอะไรดีครับทุกคน Cane sugar ผมว่าเราต้องซื้ออะไรดีวะ อ่ะซื้อน้ำเปล่าแล้วกัน เพราะว่า เราต้องการน้ำเปล่านะครับ ซื้อประมาณสัก4พอป่าวะโอ้โหต้นทุนเยอะเกิน เรียบร้อยมา ของได้เปล่า เราก็รอของนะครับ เดี๋ยวรอก่อน ไม่รอละใช้คนเลยไหมไหนไหนของของเราอ่ะ อุ้ย มาจากท้องฟ้าเฉย โอ้ยของเยอะนะเนี่ยสงสัยวันนี้จะเป็นวันที่ขายดีมากเลย วางไม่ได้ต้องวางตรงไหนได้วะ อ๋อร้านเรายังไม่มีตู้เย็น วางไปก่อนได้ไหม เดี๋ยววางก่อนนะครับ สั่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อสินค้าผมจะซื้อเป็น อ่ะ กาแฟแล้วกัน ไม่ได้อ่ะเงินไม่พอ ซื้ออะไรดีเนาะทีเนี้ย แอปเปิล อันนี้แอปเปิล สวยครับ โอ้โห เราซื้อผิดอ่ะ จบเลย เดี๋ยวเร่งความเร็วเลย มาแอปเปิลลูกพ่อ ถ้าข้าไม่มีแกนี่ข้าขายไม่ออกกันเนี่ย ระวังก่อน ก็ลืมไปเนาะว่าเราไม่มีตู้เย็น เข้ามาเลยด้วยครับแอปเปิลสดๆใหม่ๆนะครับผมสามารถมาซื้อได้นะ ร้าน HANZO Market สวัสดีครับคุณลูกค้าแอปเปิลหนึ่งลูกนะครับเป็นคนที่กิน clean นะเนี่ย สองเอ้ยรูดบัตรอีกแล้ว 2.13 โอเคครับขอบคุณสำหรับบริจาคครับผมอ๋อมันผิดทิปนี่หว่าเพิ่งรู้ แอปเปิลคุณผู้หญิงซื้อ แอปเปิลนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็87ปึ๊บปึ๊บอ้าวเกิน เกิน โอเค อีกเท่าไหร่วะ ปึ๊บปึ๊บ67เรียบร้อย
อ่าฮะ
ทำไมเจ๊เขาไม่ให้ทิปวะ สิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดไปที่นี่ครับผม ก็โอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่คลายเครียดดีนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับผม เกมที่มีชื่อว่า My Supermarket ได้ครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ see you again next time goodbye ครับผม